ได้ผัดกะเพราได้หรืออะไรแล้วแต่เมนูเรานะคะ วิธีการทำเนี่ยอาจารย์ก็จะใช้ น้ำเต้าหู้เราคือนมถั่วเหลืองโรยัลมิกของซูเรียนนะคะ ปริมาณของเขา ยี่สิบแปด กรัม เขาบอกว่าใช้กับน้ำ หนึ่งถ้วย สองร้อยห้าสิบ นะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะ อาจารย์ก็เทเข้าไปอย่างนี้นะคะ เทเข้าไปน้ำ สองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเราทาน ถ้าดื่มเนี่ยเราใช้น้ำอุ่น แต่ตอนนี้อาจารย์ก็จะมาทำเต้าหู้ไข่ อาจารย์ก็เลย อ่ะใส่ตรงนี้ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อย เราก็เช็คค่ะ เช็คให้เข้ากัน ให้มันละเอียดนะคะ ให้ให้เขาละเอียด เนี่ย เช็คให้เขาละเอียด เช็คให้ละเอียดเลยนะคะ อ่า จะได้ จะได้เนียนๆ จะได้เนียนๆ อ่า โอเค เห็นว่าเข้ากันดีแล้ว ปึ๊บ <laughs> โอเคค่ะ อ่า อาจารย์ก็เทใส่โถ โถ อ่า ได้น้ำเต้าหู้แล้ว เราจะได้น้ำเต้าหู้ คือได้นมถั่วเหลืองนั่นเอง นมถั่วเหลือง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ ผสมไข่ อาจารย์จะใช้สี่ฟองนะคะ สี่ฟอง อาจารย์ตอกไว้ในถ้วยนี้ก่อนนะ อืม โอเค ที่ที่ตอกไว้เผื่อว่าถ้าไข่เสีย เราจะได้ไม่เสียของ เททีละฟอง อ่า ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็อีก ทำเหมือนเดิมค่ะ อ่า ทำเหมือนเดิมนะคะ เทลงไปนะคะ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สามแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ฟองที่สี่ โอเคค่ะ ใส่ไป ใส่ไปเสร็จแล้วเอาไม้ตี ไม้ตี ไม้คนนะคะ คน คนเบาๆนะ คนเบาๆ คนเบาๆ คนให้เข้ากันค่ะ อ่า คนไข่ให้เข้ากันเบาๆ ต้องคนในทางเดียวกันนะ ห้ามย้อนไปย้อนมานะคะ ฟองอากาศมันจะได้ไม่เกิดเยอะนะคะ ไม่ค่อยเกิดฟองอากาศเบาๆ ถ้าตีแรงฟองจะฟองอากาศก็จะมี เราจะต้องให้ ให้เนียนๆนะคะ เนียนๆ ให้ไข่เข้ากันนะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ให้เขาเข้ากัน แล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นเท่านั้นเอง ตีแล้วเพิ่มความเร็วขึ้นนะคะ พอพอเราเห็นไข่เข้ากันแล้ว เราก็ใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ เกลือ ใส่เกลือครึ่งช้อนชาใส่ไปเลยนะคะโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตีไป มันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กรองก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็กรอง เมื่อไข่เข้ากันดีแล้วนะ ไข่กับนม ไข่กับนมเข้ากันนะคะ โอเค อาจารย์คนเร็วนิดนึง อ่ะกรองค่ะ อาจารย์กรองนะ กรอง กรอง กรองเสร็จ แล้วก็กรองอีกทีหนึ่ง กรองสองชั้น กรองแบบละเอียดเลยนะคะ กรองให้เขาอย่างละเอียด ให้เขาไม่เกิดฟองอากาศนะคะ จริงๆแล้วใส่ถุงพลาสติกก็ได้นะคะ การเทใส่ถ้วย แล้วก็เข้านึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ให้ต้มให้น้ำเดือดก่อน แล้วค่อยวางไป เอ่อ วางไปนะคะ แล้วก็นึ่งนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือดเราไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปนึ่งก่อนแล้วนึ่งเสร็จแล้วนะคะ นึ่งเสร็จแล้วได้ได้อย่างนี้เลยนะคะ อ่า นี่คือได้ละ ได้ ได้เต้าหู้ไข่นะคะ เต้าเต้าหู้ไข่เราสุกแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็มา อ่า น็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ อ่า น็อกด้วยน้ำเย็นแช่ไว้นะคะ น็อก น็อกไว้แบบนี้นะ น็อกด้วยน้ำเย็นแล้วเราก็สามารถไปทำกับข้าวได้แล้วนะคะ อ่า เอาไป ไปทำแกงจืดได้ เอาไปทำ ผัด กะเพราได้อะไร แล้วไปทำกันนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์นัน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีค่ะ